เอาล่ะทุกคนมาอยู่กันกับคลิปรวม map อีกเช่นเคย <coughs> ล้อเล่น ตอนที่แล้วทำเป็นมุกนะ แบบ8 map ที่ไม่น่าเล่นเลยสักนิดเดียว แต่ก็พยายาม act ให้มันน่าเล่นให้ได้จนคนดูก็ cringe ไปตามๆกัน แล้วก็บอกว่าพี่เอาแบบดีๆได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มา 6 แมพน่าเล่นในปี 2025 แมพแรก Monster Employer แมพนี้นะฮะ เราจะสวมบทบาทเป็นคนรับสมัครงานให้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าเป็นปีศาจเพราะตามเนื้อเรื่องบอกว่าช่วงนี้ monster ค่อนข้างตกงานเยอะนะ โดยเราเนี่ยก็ต้องรับปีศาจให้เหมาะกับสิ่งที่นายจ้างกำหนดไว้ในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นปีศาจเศร้า ปีศาจน่ากลัว ปีศาจเงียบ ปีศาจเสแสร้ง ปีศาจเศร้า โดยเราก็สามารถถามคำถามต่างๆ ได้ เพื่อให้เราเข้าใจ monster ตัวนั้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อ จุดหมาย อนาคต อารมณ์ อะไรต่างๆนานา ยิ่งผ่านวันไปมากขึ้นก็จะมีโอกาสเจอ monster ตัวใหม่มากขึ้น ระยะยาวอาจจะฟังดูน่าเบื่อเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าเกมมันก็มีจุด peak ในวันที่ 10 ขึ้นไป คือมันจะมีบอสบางอย่างบุกมา และเราก็ต้องป้องกันโต๊ะทำงานเราให้ได้ ด้วยปืนเล็กๆ อันนี้ที่จะยิงได้ก็ต่อเมื่อเราทำมินิเกมในคอมเสร็จ เป็นแบบที่งาน art กับคอนเซปต์น่าสนใจมากๆ แต่ว่าคนเล่นเนี่ยโอ้แทบไม่มี ต่อไปมาสายทหารนะ อย่าง Aircraft Carrier ชื่อ map มันจะเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินสักอย่างนะฮะ แต่ว่าที่จริงเนี่ย นี่คือ map ขับเครื่องบิน modern ต่อสู้กันบนอากาศ ยิง missile ใส่กันรัวๆแบบ Ace Combat กับระบบเครื่องบินที่ล้ำเป็นอันดับต้นๆของ Roblox เดี๋ยวผมจะพาไปทีละ step เลย ก็คืออย่างแรกให้เราทำการเสกเครื่องบินมา จะมีจุดเกิด 3 จุดนะฮะ เอา island ก่อนละกัน เครื่องบินที่เลือกได้นะฮะจะมีมากมายเลย ซึ่งสมมุติผมจะเลือกเป็นเครื่องบิน F16 ละกัน มาถึงว่าพิเศษอย่างแรกนะฮะ นอกจากที่เราจะสามารถเอาเครื่องบินไปยิงกันได้ เราเนี่ยยังสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะใส่อาวุธอะไรในเครื่องบินเราบ้าง ก็คือกด customize มานะฮะ แล้วก็ตรงปลายปีกเนี่ยจะมี 2 อันนะ ก็คือ missile AIM 120 AMRAAM กับ AIM-9 Sidewinder ก็เป็น missile ใกล้กับไกลนะ ซึ่งผมจะเอา AIM-9 ไว้ตรงปีกตรงนี้แล้วกัน AIM-9 2 อันเนี่ย และตรงนี้ก็เป็น AIM 120 ส่วนตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะ คุณจะเอาไปก็ได้ถ้าเกิดคุณอยากแบบ drop เท่ๆ แต่ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> แล้วก็เนี่ย drop tank เมื่อพร้อมแล้วก็เกิดมานะ ซึ่งวิธีขับเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจคุณสามารถกด setting control blah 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 อย่างนี้ได้นะ แต่มันว่าง่ายๆสำหรับผมเลยเนี่ย คือกด T เพื่อปิด canopy กด Y เพื่อ start เครื่อง จากนั้นกด shift เพื่อเร่งเครื่องขึ้นไป เนี่ย ไป มีเพื่อนแบบคอยส่งด้วย บ๊ายบายเพื่อน ที่จริงจะขึ้นรันเวย์ก่อนก็ได้แต่ว่าไม่สนอะผมแบบขึ้นไป เปิด after burner บินไปซะ มี missile โอ้ยผมเนี่ยนี่มันใจร้อนมากนะ ไม่ทันเปิด PVP มันก็ยิง missile มาใส่ละ แต่ไม่เป็นไรจนวันนี้หน้าหล่อค่อนข้างจะยืดเล็กน้อย แล้วก็เราสามารถบินแบบเนี้ยข้างใน canopy ด้วยนะ ซึ่งแบบโอ้โห ระบบดูโคตร advance อะแต่ว่ามุมกล้อง bug เล็กน้อยไม่เห็นน้ำแล้ว อาวุธเรานะฮะมีแบบมีปืนกล มี flare สำหรับแบบเนี่ย มี drop tank สำหรับนี่ทิ้งถังลงไป แล้วก็ AIM-9 อันนี้เป็น missile ระยะใกล้ ซึ่งระยะการล็อกเนี่ยจะแบบกว้างมากๆ ส่วน RWR ร้องนะฮะมีใครสักคนล็อกผมอยู่ ต้องระวังด้วยอ่ะแล้วก็ M120 เนี่ยเป็น missile ระยะไกล แต่ว่าองศาการยิงจะเล็กกว่ามากๆ งั้นก็ไปหาคนนี้กันเลย กดเลือกเป้าหมายก่อน ล็อกคนที่เปิดไอ้นี่แดง พอเป้าเป็นสีแดงก็สามารถยิงเข้าไปได้เลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงไหมแต่ว่ายิงเข้าไปก่อน ที่จริงมันก็น่าจะถึงแหละ ถ้าเกิดเขาไม่หลบก่อนนะ เอาไอ้คันนี้ตายไปก่อนแล้วเอาละทำการพูประมาณ 20G นะฮะ นี่คือ <laughs> Asomat Moment เอาละ เราจะยิงคนนี้ก่อน คนนี้ speed ต่ำเอาละไป M9 แล้วก็ฝั่งนี้ เมื่อกี้เหมือนผมยิงไม่โดนแฮะ มีนี่ยิงไปก่อน โอ้ยจังหวะนี้พูแบบพู 30G ความ make sense 300%อะ F16 สู้ๆ ไปเร็ว ล็อกซู33ซะเอาละยิงไป โดนไหมมันจะไม่โดน ผมเหลือ M9 แค่ 2 อันเท่านั้น ไปเร็ว เข้าไปตรงนี้ พูขึ้นไปตรงโน้น มันใกล้เกินไปอ่ะ ยิงไม่ได้ ปืนกลเกมนี้บอกเลยนะครับว่าอย่าหาใช้นะ เพราะว่ามันเร็วมากๆอ่ะมาแล้ว missile หืบ evade อะละแล้วก็อันนี้เครื่องบินอะไรอ่ะ ไม่รู้ F16 เหมือนกันมั้งอ่ะไปตรงโน้น โอ้ ไม่เห็นอะไรแล้วพูประมาณ 30 กว่า G อะละไปต่อไปต่อ หืบ อืบ dogfight เอาแล้วปิด PVP ทำไมพี่นุกลัน <laughs> อะละไป target คนบนดินก็ได้ คนพวกนี้เขาแบบเป็นยูมี่นะฮะ ซึ่งบินช้ามากนะ สามารถสอยได้ง่ายมาก เป้าแดง เป้าแดง โอเค เป้าแดงละไปหนึ่งนัด โดนไหมโอเค โดน สวยสวยสวยแล้วก็ตรงนี้ล็อก ล็อกเป้า F18 ไป ตายซะ F18 bye bye โอ้เขาปล่อย flare โอ้แต่เขาปล่อย flare ไม่ทัน เรียบร้อย โอ้โคตรมัน แต่ว่า missile เราหมดละ เพราะฉะนั้นก็ ต่อไป Happy Home 64 แค่ดูจากชื่อ ดูจากสไตล์ ดูจากปกนะฮะ ก็คงจะคิดออกนะว่ามันคือ Super Mario 64 นี่นะ ใช่ทุกคน และมันเป็นแบบที่ทำออกมาได้ดีมากๆด้วย เป็นแบบย้อนยุคที่พาเรากลับไปใน Roblox ในช่วง 2010 เป็นเกมผจญภัย parkour ที่เราจะไปที่ไหนก่อน ไปทำอะไรก่อนก็ได้ มี NPC ปั่นๆให้คุยตาม map มีแต้มซื้อของ มีของแต่งตัวให้เก็บ และบางฉากก็มีเนื้อเรื่องซะด้วยอย่างเช่น Roblox Headquarter เนี่ยก็คือหุ่นยนต์เนี่ยไม่ได้บุก Roblox Headquarter ไปแล้ว ได้โปรดจัดการไอ้ robot ตัวนั้นเถอะก่อนที่มันจะทำลายทุกอย่างไป กลายเป็นสุดยอดภารกิจ obby ข้ามโลก กับระบบสไลด์ยาวๆ ที่เล่นแล้วรู้สึกแบบ โอ้เหือตกยางออก และแน่นอนนะฮะเนื้อเรื่องปูมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องมี boss fight ซึ่งไม่ต้องห่วงนะฮะว่ามันจะยากหรืออะไรนะสำหรับบอสใน Headquarter เนี่ยเราก็แค่โดด obby ขึ้นไป เอาแขนไปปั่นมันทำเรื่อยๆจน HP หมด แล้วก็ปิดฉากบอสเรียบร้อย และที่สำคัญคือเรากับเพื่อนเนี่ยสามารถเล่นแล้วก็ช่วยกันตบบอสได้ เป็นอีกหนึ่ง map ย้อนยุคผจญภัยชิวๆที่ผมบอกเลยว่าเพลินมาก แมปที่ 4 Untitled Bakery เป็นแมปที่ผมจะไม่บอกว่ามันเข้าถึงง่ายนะ คือคุณดูไอ้เมนูนี้เด็คือแบบ what the hell แต่ทุกคนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งข้าม แมปนี้นะฮะ ให้คุณนึกถึง Sex Service ก็คือแมปปั๊มน้ำมัน แต่ให้ตัดเรื่องการสั่งของเข้าร้านเนี่ยออกไป คือเราเป็นร้านขนมปังแห่งหนึ่ง ที่ทำงานร่วมกับเพื่อนเราอีก 4-5 คน คอยรับออเดอร์ลูกค้า แล้วก็ทำเงินให้ทันก่อนที่ภาษีจะมาถึง ขนมปังที่ลูกค้าสั่งเนี่ยจะเป็นแบบ random ถ้าเป็นอันที่ลูกค้าสั่งบ่อยสุดเลยเนี่ยคือ bread loaf เป็นก้อนขนมปังทั่วไป ซึ่งให้เราทำการเติมน้ำหยิบแป้งกับยีสต์มา ผสมวัตถุดิบลงไปในชาม แล้วจากนั้นก็เอาน้ำเติมเข้าไป จากนั้นเอาแป้งที่ได้มานวด เอาไปใส่จุดพักแป้ง รอให้แป้งมาเซ็ตตัวสัก 2 นาที จากนั้นก็เอามาใส่เตาอบ แล้วก็เรียบร้อยสามารถเอาออกไปขายให้ลูกค้าได้เลย หรือถ้ายังไม่มีใครสั่งเนี่ยคุณก็สามารถเอามาดองที่ชั้นได้ ซึ่งจะทำให้เพื่อนที่เป็นแคชเชียร์เนี่ยทำงานง่ายขึ้น แล้วก็จะมีอย่างอื่นนะฮะ เช่นพายหมู ให้เอาแป้งกับเนยมาผสมกัน แล้วก็เทน้ำ เอาหมูไปบดในเครื่อง แล้วก็เอาหมูเนี่ยมาใส่พายอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็อบเรียบร้อย มัฟฟิน ให้เอาแป้ง ยีสต์กับน้ำตาลมาผสมกัน เทน้ำเข้าเตาอบเรียบร้อย ถ้าเป็นราสเบอร์รี่พายหรือแอปเปิลพายเนี่ย ก็ให้เอาแป้ง นม น้ำตาล ไข่ เนย มาผสมกัน พอเสร็จแล้วถ้าเอาแอปเปิลใส่ไปอบก็จะกลายเป็นพายแอปเปิลถ้าเสร็จแล้วเอาราสเบอร์รี่ใส่แล้วไปอบก็จะกลายเป็นราสเบอร์รี่พาย ที่จริงมันก็เป็นเกมง่ายๆชิวๆนะ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเกินไปขนาดนั้น ยกเว้นว่าคุณจะทำเค้กซึ่ง อันนั้นผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน แมปที่ 5 คือ World War II Tank Simulator บอกเลยว่ามันเป็นแมปที่ไม่ว้าวที่สุดแล้วในคลิปนี้ เป็นแมปที่ดูปานกลางดูแบบ normal สุดๆเลย แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในความ normal มันเนี่ย ความสนุกนี่คือเต็มร้อย อะไรมันจะสนุกไปมากกว่าการเจอคนแปลกหน้า เอาปืนพ่นไฟยิงใส่แม่งขี้เกียจเดินไปที่อื่น reset ตัวละครซะเลย จากนั้นก็ขับโตโยต้าเพื่อชาติ ขับรถถังไปกับเพื่อน และเพราะว่าเพื่อนมายิงไม่เข้า oh my god เรากำลังจะคุกแล้วได้เวลาฮีโร่ทุกคน เอาปืนกลเข้าในรถถังมาเลย เบื่อเบื่อชีวิต ลองเข้าเซิร์ฟวี เอาค่าตูชาติถล่มเมกา สงสัยว่าระเบิดมือมันแรงแค่ไหน เลยลองปาไปใต้รถถังเต่าดู และปรากฏว่ามันพังไปเลยในนัดเดียวเนี่ยนะ พยายามขี่มอเตอร์ไซค์ยิงนู่นยิงนี่ คือมันเป็นแบบที่มีแต่คนเก่าๆที่จะเข้าใจนะฮะว่ามันสนุกตรงไหนนะ คือแบบ โอ้ เกม3-4 พันที่ผมซื้อมายังไม่สนุกขนาดนี้เลยอะสุดท้าย Iron Assault เกมวางแผนสงครามที่มาจากคนที่คุณคาดไม่ถึงว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ด้วยแน่ๆ ใช่ แมปนี้นะฮะ สร้างโดยมินิตูนหรือก็คือคนสร้างพิกกี้นั่นแหละ เป็นเกมวางแผนที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นผู้นำประเทศ แล้วก็ต้องวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจสร้างยุทธศาสตร์ชาติจัดกำลัง micromanagement ทหารกำหนดแผนการรบต่างๆ วางยุทธศาสตร์คุมทุกๆประเทศบนโลกใบนี้ เพื่อไม่ให้มีใครมาหาเรื่องเราได้เอามาเดี๋ยวอธิบายสั้นๆให้ฟัง ก็คือกด play ไปกดสร้างห้อง เลือกแผนที่ไม่ว่าจะเป็นยุโรป เอเชีย หรือว่า World จากนั้นเลือกปีที่เกมจะจบ มาเรียบร้อยจังหวะนี้นะฮะสำหรับในเกมซึ่งจะมี UI มากมายไปหมดเลยนะ จนคุณอาจจะงงว่ามันเล่นยังไงกันแน่ อย่างแรกให้เลือกประเทศก่อนเอาประเทศไทยแล้วกันรักชาติสยามไหมใช่ และเกมนี้จะมี 3 phase นะฮะ phase แรกจะเป็น phase ซื้อ 30 วินาที ปกติเนี่ยเราสามารถเอาอิฐกดที่เมืองวันนี้ซื้อทหารได้ แต่ว่าเรายังไม่มีทหารเพราะนี่คือประเทศไทยไม่ได้เก่งมาก เพราะฉะนั้นต้องกดที่ช่องว่างๆก่อน แล้วจากนั้นสร้างโรงงานด้วย 10 อิฐ นี่ และหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีเงินเราก็จะสามารถสร้างทหารเพิ่มได้ และ phase ต่อไปเป็น phase move นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราแบบมีประเทศหลายช่องแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถ move unit ไปมาได้ แต่ประเทศไทยมีแค่ช่องเดียวไง ถ้าเกิดจะเข้าประเทศอื่นเนี่ยต้องขอก่อน ซึ่งบอทเกมนี้หัวรั้นมากนะฮะ ไม่สนเราอยู่แล้ว สุดท้ายเป็น phase attack ถ้าเกิดเราประกาศสงครามกับใครเราก็จะสามารถเริ่มตีเขาได้ใน phase นี้ จากนั้นก็วนกลับมาที่เดิมคือ phase ซื้อเอาละก็รีบบอกไปนะฮะ นี่สามารถสร้างได้ละ มีเรือกับทหารปกติ แน่นอนนะฮะ ตอนนี้เราไม่มีการจะลงทะเลอยู่แล้วนะ แล้วก็ซื้อแค่ทหารปกติไปก็พอ เราจะแค่บุกทางบกไป รอบนี้ผมจะลองบุกอินเดียให้ดู ถ้าเกิดเราจะเริ่มสู้ ก็กดตรงผืนแผ่นดินเขาก่อน กดตรงธงเขาเพื่อเข้าไปที่หน้า manage ประเทศเขา และจากนั้นกดลูกศรเพื่อเลือกนโยบาย ซึ่งประกาศสงครามจะใช้ค่าทางการเมือง 2 ค่า เพราะฉะนั้นก็ประกาศไป และการประกาศนะฮะจะทำให้ค่า production ก็คือค่าผลิตอิฐเราเนี่ยลด 10% เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดที่ธงเรา แล้วก็กด action ตรงนี้เพื่อแบบเพิ่มค่า productive ด้วย ก็คืออย่างเช่นกด communist อะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณจะกดอะไรก็ได้แหละ เพราะว่าระบอบการปกครองไม่มีผลต่อเราอยู่แล้วนะ เกมนี้ไม่ได้ลึกขนาดนั้น เราไม่ได้อยู่ใน Heart of Iron เนี่ยเราก็สามารถแบบเนี่ยตีเข้าไปได้เลยอ่ะนี่11ปะทะ10 ก็เกมนี้นะฮะยิ่งจำนวนเยอะเนี่ยยิ่งดีนะ คุณไม่ต้องสนอะไรมาก ไม่ต้องสนเทคโนโลยีมากด้วยอันละเนี่ยตีเข้าไปเลย เมืองนี้ผมว่าศัตรูน่าจะเยอะนะ เดี๋ยวผมจะเล่น trick ใส่บอทนิดนึงแล้วกันก็คือ ผมจะให้พลเข้าไปตรงเนี้ยในวิสุดท้ายเพื่อให้บอทมันไม่สามารถตีกลับได้ เพราะว่าใน phase attack เราไม่สามารถขยับในพื้นที่ตัวเองได้ไง ตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่ของบริติชราจาอยู่ 3 2 1 ไป เรียบร้อย มาละ บอทมี 19 กองในขณะที่ไทยเรามีแค่ 7 กอง <laughs> ไม่ต้องตกใจไปนะฮะ ค่อยๆค่อยๆ ก็คือปั๊มทหารเพิ่ม และจากนั้นใน phase move เนี่ยก็ให้เราทำการย้อนกลับมา ถามว่าเราจะถอยกลับมาทำไม ก็คือบอทเกมนี้นะฮะ มันไม่สามารถ move กองพลได้ มันจะต้องตีตาม phase attack เท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดมันตีเรากลับมา ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งเราไม่มีทหารอยู่แล้ว มันจะทำให้ทหารที่มันกองกัน19เนี่ยกระจายออกไป แล้วกองพลเราเนี่ยจะตีง่ายขึ้นมากๆอะไรก็เกมนี้มีการผสมพลด้วยนะฮะ อย่างเช่น เราสามารถเอากองพล 7 กับ 5 มาอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อผสมเข้าเป็นกองพลเดียวกัน เพื่อกำลังที่มากขึ้นอะไรประมาณนั้น เริ่มงงแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่คือ ประมาณ 90% ของแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยมาจริงๆด้วย เหลือแค่ 8 เพราะฉะนั้นแล้วก็เนี่ยสามารถจัดการได้สบายๆ เสียไปแค่ 3 คนเท่านั้น เนี่ยแล้วก็พุชกลับสบายๆ และตอนนี้บอทมันก็เหลือป้องกันเมืองเพียงแค่ 11 คนจากเมื่อกี้กี่คนก็ไม่รู้ เวลายึดนะฮะเราจะเน้นยึดเมืองเป็นหลักเพราะว่าเมืองเนี่ยศัตรูจะสามารถเสกทหารได้แล้วก็สามารถได้ทรัพยากรเพิ่มได้ด้วยแต่ที่จริงการยึดพื้นที่เปล่าก็มีประโยชน์นะคือเราเนี่ยจะได้ค่าวิจัยมาซึ่งก็สามารถกดวิจัยอะไรต่างๆได้ ล่ะและจังหวะนี้บริติชราจาก็ไปเรียบร้อยนะฮะ GG แต่ว่ามันยังไปไม่หมดนะมันมีปัญหาหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคืออินเดียหรือว่าบริติชราจาเนี่ยมันมีเกาะเล็กๆอยู่นี้เกาะหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราไม่ยึดมันหมดเนี่ยมันก็จะไม่ยอมแพ้สักทีและถ้าเกิดมันสามารถสร้างเมืองที่ตรงนี้ได้มันก็มีโอกาสมาแว้งกัดเราได้ทีหลังนะฮะและทหารเราเนี่ยปกติจะไม่สามารถเดินลงน้ำได้นะเอาละต่อไปก็คือวิธีการเดินลงน้ำแน่นอนนะฮะเราต้องสร้างเรือก่อนซึ่งถ้าเกิดเราสร้างเรือมาพร้อมกับทหารเนี่ยเราจะสามารถลงทะเลยกพลขึ้นบกได้ทันทีแต่สมมติว่าผมอยากจะแบบผสมกับทหารหน่วยอื่นด้วยอะที่มันแข็งแกร่งกว่าผมเอาแค่เรือก็พอก็ผมสามารถทำได้นะโดยการนี้เสกเรือมาก่อนแล้ว phase move เนี่ยก็เอาทหารมาที่เมืองเดียวกับเรือกดผสมกันเหมือนเดิมนี่ทีนี้ก็มีทหาร7กับเรือ1และเนี่ยเวลานั้นก็ move ลงทะเลไปที่น่านน้ำเดียวกับเกาะนี้ได้ phase attack ก็คือสามารถที่จะกดตีเข้าไป แล้วก็ ยกพลขึ้นบกได้เลยเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับบริติชราจานะยอมแพ้ต่อสยามไปเรียบร้อยแล้วแมปนี้นะฮะบอกเลยว่ามันจะสนุกมากถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าเราสามารถแบบระแวงกันเองได้ว่าจะตีกันเองหรือเปล่า เป็นประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับ6แมปน่าเล่นในวันนี้ที่เป็นแบบแมปน่าเล่นจริงๆแล้วน้อยกว่าตอนแรกนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันใช้เวลาอธิบายนานมากๆเลยนะโดยเฉพาะ Iron Assault เมื่อกี้ ส่วนตัวนะฮะผมก็ยังชอบแบบไอ Bakery Game กับ Iron Assault เนี่ยมากๆเลยนะมันเล่นเพลินมากเลยอะไอ Iron Assault เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกมทำลายมิตรภาพมากเลยลองเล่นกับคนในดิสนะฮะแล้วแบบมันหักหลังกันเองโอ้เรียบร้อยเกิดการตัดเพื่อนถ้าเกิดชอบแบบไหนเป็นพิเศษก็สามารถมาแชร์กันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดมีแมปน่าเล่นแบบไหนอยากจะแนะนำอีกก็เหมือนเดิมสามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปกันได้เช่นกันสำหรับวันนี้ผมที่พยายามยิงฟีนิกซ์54แล้วกำลังงงว่าทำไมมันไม่โดนเป้าหมายสักทีก็ขอลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย